เสี่ยตั๊กครับจาก OceanNew ครับ กับทีมงานมาปรับพื้นที่ปรับสนาม บอลเงินแสนบ้านเขว้าครับ
เดี๋ยวเสนอมาเลยบอกก่อน
โอ้โหครับ
ตัดอันเนี้ย
เชิญนะครับ
ตัดลิ้นต่อเขา
บอลเงินแสน ที่หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้าครับ
ไอ้หวา
23 24 ธันวาคมครับบอลเงินแสนครับ พร้อมเตรียมงานวัดครับผม เชิญนะครับ เริ่มแล้วครับทีมงาน เสี่ยตั๊ก OceanNew ครับปรับสนามปรับพื้นที่นะครับจัดบอลเงินแสน พร้อมเตรียมงานวัดครับ แข่งขันกันวันที่ 23 24 ธันวาคมนี้นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้านะครับก็ เชิญชวนนะครับมาชมฟุตบอล เงินแสนกันนะครับพร้อมกับเที่ยวงานเตรียมงานวัดสินค้า มากมาย งดใช้สนามนะครับ
อืมเชือกขึงไว้เลย
เห็นบอกเชื่อเมื่อกี้เนี่ยบอก
เห็น
งดใช้สนามครับ เตรียมปรับพื้นที่แล้วก็สนามเพื่อรองรับ บอลเงินแสนนะครับ 23-24 ธันวาคมนี้
เชือกขึงไว้เลย
บอลเงินแสนบ้านเขว้า งานวัดครับ บรรยากาศดีนะครับผม ต้นไม้ร่มรื่นดีครับผม ครับ เชิญนะครับ อุ้ยแผ่นดินไหวครับแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวนะครับผม อุ้ยดูนะครับ แผ่นดินไหวครับ อ้าว อุ้ยแผ่นดินไหวที่บ้านเขว้า เกิดอะไรขึ้น ว้าย แผ่นดินไหวครับ เฮ้ยแผ่นดินไหวอ่ะ ว้าย เอ้า เฮ้ย โอ้ยอันนี้บ่
เอ๊ะมันกลับไปได้อะ
มีใครเห็นนะครับเนี่ย
เนี่ยที่ขอบ้านนั่น
นะครับ เนี่ย แผ่นดินไหวจริงครับ
พี่ฉาดิเอาแปลนมา ไม่เกี่ยวกัน
ว่าสันดิ
เออเนี่ย เฮ้ย ล้มติ เอ้า ปรากฏการณ์ครับลมแต่ลมก็ไม่แรงนะดูนะครับ ลมก็ไม่ได้แรงนะครับ ลมธรรมดาพื้นๆแต่ ค้านตัวเนี้ย เสาประตูเนี่ย สั้นนะครับเนี่ย
ผมลืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมันสั่นจริงครับผม
ต้องทายเสาสั้นไหมฮะ
โอเคครับเนี่ยมาปรับสนามบอลเงินแสนทีมงานวัดที่หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้านะครับ 23-24 ธันวาคมนะครับ เชิญมาครับมากันยิ่งใหญ่ครับบอลเงินแสนของเสี่ยตั๊ก OceanNew